เพิ่นก็มีความสุขในการเล่นเนาะค่ะเนาะ ได้อาบน้ำ ได้เล่นตมเล่นดิน อะ อะ เอา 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 ฮ่าฮ่าฮ่า ม่วนครับม่วนม่วนครับม่วน สุดยอดครับสุดยอดหนึ่งครับ เอา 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 อู้ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี นะคะ เรามาดูตัวป่วนค่ะ ออกกำลังกายมาแล้ว มากินน้ำ มาเล่นน้ำ มาเล่นตม มาเล่นโคลน เอ้า อี ถือหายแล้ว ถือหายแล้ว สาดตมใส่คนเนาะ เอ้ย เว้ายากทั้งแม่ทั้งลูกเลย ปะ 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 เทงปะ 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 ปะเทงปะตบ ปะเทงปะ เทงปะ เทงปะ เมง โอ้โห หน้าเมา หน้าเมาครับ หน้าเมา อือ เมาก็สร้างผมแม่ สร้างผมครับ รับตา รับตา เออ อาบน้ำก่อนครับ อาบน้ำ อาบน้ำก่อนครับ พุ่นน่ะ นี่น้อยก็ดื้อพ่อหน่อยหน่อย พุ่น เด็กเอ๋ยเด็กดื้อ พุ่น ไปข้างหลังบ่ได้ดอกค่ะ ต้องมาอยู่ข้างหน้าอย่างเดียว เอา เอา ไปหยังครับ เฮ็ดหยังนั่น เฮ็ดหยังครับ แท่งง่ายอีกแล้ว <laughs> พากันไปใส่ พากันไปใส่ครับ โอ้โห
ขอดูอีกสิบคลิป
ฮึม ฮึม
พี่ดิวเจ็บขาอยู่พ่อ
อ้าว ขั้นแห้งกระถู ขั้นแห้งกระถู <laughs> มิ่งถูบ่มิ่ง ถูบ่ครับ ถูบ่ ลูกไส้ล่ะ แต่เดนแต่แต่เดนแต่ อืม ถูครับ ถู ถูครับ ถู ถูไปเรื่อยๆครับ ถูไปเรื่อยๆ ไปไปไป อื้อ <laughs> มวนครับมวนอีพ่อ ผมมวนครับพุ่น อืม อืม เพิ่นก็มีความสุขในการเล่นเนาะค่ะเนาะ ได้อาบน้ำ ได้เล่นตมเล่นดิน ธรรมชาติของเขาค่ะ ธรรมชาติของสัตว์ ไปแล้ว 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 โอ้ อะ อะ เอา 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 ฮ่าฮ่าฮ่า เอา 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 ผมอยากอาบน้ำอยู่ ผมอยากอาบน้ำอยู่อีพ่อ ฮะ โอ้ย โอ้ย ชุลมุนครับ ชุลมุนครับ โอ้ย โอ้ย เออ เออ ลุกกันลุกละลุกกัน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 เร็ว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 โอ้ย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  อืม เข้าบ้านครับ เข้าบ้าน ไปครับ ไป ไป เอาใส่ครับ ใส่ อืม ฮึ ฮึ ระวังเจ้า <laughs> เขี้ยวค่ะหน้าผากแตกเด้อพ่อใหญ่พริกเอ้ย ระวังเด้อ เออ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ สนุกพักครับ สนุก สนุกครับ นอนเด่นนี่ละ นอนเด่นนี่ละ อือ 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 <laughs> ม่วนครับม่วนม่วนอีหลีครับ ม่วนจริงๆครับเออเอาม่วนจริงๆครับ <laughs> เออได้ อือ สุดยอดสุดยอดครับสุดยอด มาพี่เออเล่นอยุหันนะลูกเล่นอยุหันละ ไปไปแล้ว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  อือ อือ โอ้ยคือเฮ็ดจังสันเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ เอ อือ เอ้า อืม อืม ม่วนครับม่วนม่วนครับม่วน ไปมาแท่งเขาไป เอ้ย อืมอืม อาชโยชโย <laughs> ชโยครับชโย โอ้ เอ้า อะตึง อะตึงครับเอาเอา เอาอู้ อุ้ย มาแล้วครับมาแล้วครับ เฮ้ยไปใส่แฮะแฮะแฮะไปใส่ <laughs> ฮะ โอ้ ไม่ไป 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 มิ่ง บ่ไปไปไส โอ้ยผมบ่ไปดอกอีแม่ผมบ่ไปดอกอ๋อ ขอขอบคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะขอให้แม่ เอฟ ซี มีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะคะ ร่ำรวยเงินทองค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ